พอเอาเงินมาแบ่งกันกับแม่ อันแม่ย่าผู้ละสองร้อย
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าแม่ แม่ลานี่ผู้ติดตามย่านาคีเด้อค่ะ พี่น้องเด้ออยู่ที่วัดดอนป่ากล้วยค่ะ ซึ่งได้ยินข่าวว่าแม่อ่าลานี่เพิ่นฝันดีค่ะ ฝันว่าจังใดได้ก็ค่ะแม่
ค่ะคืนก่อนฝันว่าอันหลวงพ่อเอาเงินมาแบ่งกันกับแม่ อันแม่ย่าผู้ละสองร้อย
ค่ะ
ค่ะ ปัดขึ้นหลังอีกฝันว่าอันเพิ่นอันเอาข้าวสารมาแบ่งให้อีก
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเอาหลายๆเด้ออันข้าวสารนะบัดนี้แม่ก็เอากระสอบอัน
ค่ะ
ใหญ่ๆนี่เอาไปใส่ข้าวสาร
ค่ะ
จ้ะ บัดนี้ถึงเมื่อคืนอีกฝันว่าอัน มีอันผู้เฒ่าผู้แก่อัน จักอยู่สายคืออันคำว่าสิฮู้จักก็คือบ่ฮู้จัก
ค่ะ
คันว่า คันว่าฮู้จักก็แม่นฮู้จักเป็นว่าแม่นเจ้าอัน ญาติเจ้าของนี่ละ
ค่ะ
เพิ่นมาแบ่งที่แบ่งทางเพิ่นมาแบ่งให้ผู้ละครึ่ง ก็จักสิว่าจังใด
ค่ะแม่
อันนี้บ่เคยฝัน
บ่เคยฝันแม่นบ่ค่ะ
แมนเพิ่งฝันอันอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ฝันติดกันสองมือเอาสามมือ
โอ
สามมือ้คืนนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะฝันมีแต่แบ่งแบ่ง
ค่ะ
แบ่งมีแต่แบ่งคนละครึ่งคนละครึ่งจักแบ่ง
ค่ะ เอ่อได้ได้ลงทุนอ่ะ ตัวเลขไว้บ่ค่ะ คือก็ที่ที่มาฝันเนี่ยค่ะ
คิดไว้อยู่จ้ะ
ค่ะ แม่แม่คิดว่าตัวใดคะสำหรับความฝันของแม่นะคะ
คิดเลข อันคิดเลขอันญานั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้แม่แม่คิดว่าอ่า เลขญาสิเขาแล้วบอกเฮาจังใดคะ
ค่ะก็เพื่อเป็นจังสันแหละเพราะว่า เพราะว่าอันว่าเฮาฟันอันจังสีเฮาบ่เคยพลาดเนาะ
ค่ะ
เขาฟันว่าใดนี่อันมันต้องได้เขาฟันวันฟันดีจังสีมันต้องได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือคืองวดบางหันก็ฟันดีจังสีแหละก็ได้
โอ้ค่ะค่ะ
แต่
ค่ะ แสดงว่าความฝันของของยานี่ ยาแม่แม่คิดว่าในแนวทางตัวเลขของยาหน้าขี้นี่สิเข้าแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ซึ่งแม่เคยฝันแบบนี้งวดก่อนที่แนวทางตัวเลขของยาหน้าขี้เข่าดัน งวดก่อนแม่ก็ฝันแบบนี้
แมนฟันดี้ค่ะ
โอ ค่ะค่ะค่ะ เด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าแม่แม่ล่านี่ผู้เพิ่นติดตาม อ่าแม่นาคีศรีสะเกษนะคะ ที่อยู่วัดดอนกล้วย ซึ่งเพิ่นฝันแบบนี้สองคืนซ้อนแล้วค่ะ งวดที่ออกงวดก่อนหันแม่เพิ่นก็ฝันแบบนี้ค่ะ
คนลุก
พี่น้อง ซึ่งแม่ล่านี่เพิ่นว่าเลขงวดนี้ของยานาคีอาจสิเข้าอีกค่ะ พี่น้อง ซึ่งแนวทางตัวเลขของยานาคีศรีสะเกษนี่ค่ะ จะเป็น อ่าตัวที่เน้นของยาหันก็เป็น เดี๋ยวได้แอดจะแพนกล้องให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ แนวทางตัวเลขของย่านาคีศรีสะเกษที่อยู่วัดดอนกล้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งแม่ละนี่ผู้เพิ่นติดตามย่านาคีนี่มานี่เพิ่นฝันดีสองคืนซ้อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขของย่านาคีค่ะ ซึ่งย่านาคีตัวเน้นไปที่กะสามเจ็ดห้ากับหนึ่งเก้าค่ะ แล้วสองตัวแม่เพิ่นมั่นใจอยู่หาเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของย่านาคีศรีสะเกษนี่ค่ะอยู่วัดดอนป่ากล้วยนี่ค่ะ ซึ่งงวดนี้ยายาลานี่แม่ลานี่นี่ค่ะ ผู้เพิ่นติดตามย่านาคีมาจากศรีสะเกษอยู่ที่วัดดอนกล้วยนี่ค่ะ แม่เพิ่นฝันสองคืนซ้อนติดต่อกันแล้วค่ะ พี่น้องอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นว่าแนวทางตัวเลขของย่านาคีอาจจะเข้าอีกค่ะ พี่น้องซึ่งงวดที่ผ่านมาแม่เพิ่นก็ฝันแบบนี้สองคืนซ้อนคือกันค่ะท่านใดเขามาแล้วก็เก็บไปพิจารณาค่ะ แนวทางตัวเลขของย่าเพิ่นนะคะค่ะนอกจากฝันสองคืนนี้แล้วกับบ่บ่มีหยังอีกแล้วแม่นบ่ค่ะแม่
จ้าบ่มีหยัง
ค่ะ แต่แต่แม่เพิ่นก็มั่นใจว่า เลขของย่าเพิ่นสิเข้าอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อย่าแม่
มั่นใจค่ะ
ค่ะ มั่นใจเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็คือสิได้ยินแม่ลานี่ผู้เพิ่นติดตามอ่าเอ่อย่านาคีศรีสะเกษแล้วเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นว่ามันจะออกมั่นใจน่าจะออกอีกค่ะงวดนี้ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของย่านาคีกับบ่บ่หลายชุดค่ะพี่น้องเน้นให้สองบนบนบนเม็ดล่างเม็ดบนเม็ดล่างสองเม็ดค่ะพี่น้องนี่ค่ะเดี๋ยวจะแผ่นกล่องให้เบิ่งใหม่ด้วยค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของย่านาคีค่ะ เดี๋ยวอาจจะสัมภาษณ์ย่านาคีอีกเด้อค่ะเด้อพี่น้องตามต่อคลิปหนาว่าย่าได้ยินว่าย่าเพิ่นกับฝันดีคือกันพี่น้องแอดมีโอกาสเดินทางมาที่วัดดอนป่ากล้วยมื้อนี้แอดก็เลยจะมาสัมภาษณ์ย่าเพิ่นอีกเทื่อนึงค่ะ พี่น้องว่าย่าเพิ่นบอกว่าฝันดีค่ะ พี่น้องซึ่งย่าเพิ่นสิเน้นสิย้ำเน้นให้ตัวใดคักๆกะกะรอรอฟังเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแอดจะลงให้เบิ่งค่ะ พี่น้องค่ะ
บ้านนี้บ้านนี้ก็มาขอปู่กับย่าอยู่นี่แหละ
จ้ะ
ปู่ย่าเอ้ยกันว่าแล้วนี่มีบุญวาสนาก็ขอให้ปู่กับย่านี่พลัดดันอันอันนี่นะดันให้แล้วนี่ไปอันซื้อกับย่าซื้อเลขนะตอนนี้อยู่นั่งอยู่จักพักหนึ่งเอิญน้ำย่าย่าใส่เลขให้แล้วนี่น้ำแน่เออตอนนี้ก็ไปใส่อันน้ำยาก็ได้เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ได้อันร้อยกว่าบาท อืม นั่นก็ว่าอันบ่บ่เชื่อเฮาก็ต้องเชื่อเด้เพราะว่าเฮามองบ่เห็นมันบ่
ค่ะ
เออบ่เชื่อเฮาก็ต้องเชื่อบัดนี้ก็ ภูมิใจอยู่มาเทื่อใดก็ได้เทื่อนั้น
ค่ะ
มานำเพิ่นปีกายก่อนนั้นหันมาเฮ็ดอันกุฏิสร้างกุฏิให้หลวงพ่อ มาฮอดก็ได้คือกัน
ค่ะ
ย่าเพิ่นฝันจังซี่ล่ะมาย่าเพิ่นว่าเอาเลขมาแต่บ้าน
อืม ค่ะ
บัดนี้ก็ทึกนำเพิ่นอีก ก็ล้างถ้วยล้างชามอยู่มาเมื่อเมื่อรุ่นอีก แต่มาสองคนกับย่าก็ถือ ก็ได้ได้ทุนคุณทรัพย์ก็สร้างบัดนี้กลับไปกลับไปกับพาอันครอบครัว
ค่ะ
พาพ่อบ้านพาลูกชายมานำ บัดนี้ก็ มาซอยกันเฮ็ดกันแล้วจนว่าถวายให้หลวงปู่อันแล้วแล้วก็พากันกลับบ้านก็ถือกี่
อืมค่ะ
อืม บิดนี่อันอันลูกอันลูกสาวที่อันเป็นเพื่อนกันเนาะ บัดนี้แม่เพิ่นก็มาซอยทั้งแม่ทั้งน้องทั้งลูกเพิ่นมาซอยกัน บัดนี้ก็ ลูกสาวเพิ่นก็ทึกรางวัลที่สองอีก
ค่ะโอ
ลูกสาวเพิ่นก็ทึกราง้วัลที่สองทีนี้ปู่กับยายอยู่หันปู่ทึม
ค่ะ
อยู่หันอยู่ข้างในปู่ทึมปู่เลปู่ปู่ฤาษีปู่ยังอยู่ข้างในมันว่าอีนางนี่นะ
อืม ค่ะ
ชาติอดีตอดีตของมันนะมันเป็นมันชื่อพิมพา แต่มาชาตินี้มันชื่อพิมพ์
อ๋อ ค่ะ
พิมพิไล
ค่ะ
ทีนี้ กูจะไม่ให้อัน โชคมึงหรอกกูจะให้หลานกู เพิ่นบอกจังสี
อื มค่ะ
เพิ่นเข้าอันเข้าล่างนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็นางพิมพา อัน อันงวดนั้นก็ถืออีก
อืม
ถืออีกสามร้อย
ค่ะ
มันถือรางวัลที่สองมันก็ถวายมาสร้างเพราะว่า มูญาเพิ่นบ่ทันได้กลับเนาะ มันก็ถืออยู่กรุงเทพ
ค่ะ
อันนี้มันก็ฝากเงินมาโอนเงินมาให้บัดนี้แม่อัน แม่มันเตียนเฮ็ดอันสร้างอยู่กับพวกแม่นี่แหละ ก็พากันไปซื้ออัน กระเบื้องซื้อหยังมาซอยกันปูกระเบื้องปูหยังเป็นแล้วเออ บัดนี้เพิ่นก็อยู่เย็นเป็นสุขเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่อยากหยังเลย
จ้ะ ค่ะ
บัดนี้ เพิ่นก็ดีอยู่
ค่ะ
มันบ่น่าเชื่อมันก็ต้องเชื่อเด้อเฮาอย่าไปลบหลู่
ค่ะ
อัน มองเฮามองบ่เห็น นี่แม่นะเชื่อเชื่อ
ค่ะ
ใครไม่เชื่อก็ตาม
ค่ะ
ขนาดว่าทำบุญอยู่วัดนะที่วัดบ้านเรามีเยอะแยะเนาะ
ค่ะ
ทำไมเรา ต้องมานี่ที่นั่นเราก็ทำแต่ที่นี่เราก็ทำจิตใจเรามาอยากทำและอยากมาปฏิบัติอยู่นี่มันสงบ
อืมค่ะ
เพราะว่า อยากปฏิบัติธรรมอยากสงบ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่นู่นเวลาเราเวลาเราปฏิบัติมันจะมีแต่เสียงรบกวนเสียงรถและเสียงเพลงเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนดึกมาเราสวดมนต์เราปฏิบัติแล้วนั่งสมาธิเรานี้มันสงบคือจิตจิตจิตใจเราสงบ
ค่ะ
ทีนี้เราก็สบาย ถึงจะลำบากตรากตรำแค่ไหนเราก็ชอบเราก็สบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม บ่แม่นแต่อันนี้เด้คนว่าเห็นบ่อยู่บ้านมีแต่คนว่าได้ว่าจักสิไปหยัง อยู่นี่ก็มีวัดหลายคือกันก็เฮ็ดไปโลดโอ้อยู่นี่เฮาก็เฮ็ดบ่แม่นว่าเฮาบ่เฮ็ด
ค่ะ
อยู่นี่เฮาเฮ็ดตลอดเดือนเดือนละสองสามเทื่อ
ค่ะ
แต่มาอยู่พี่ปีนึงเฮาจังได้มาเฮ็ดเทื่อนึงมันบ่
ค่ะ
ที่เฮาก็จิตใจเฮาศรัทธาอยู่นี่ว่าปู่ย่าเฮาอัน คือจังใดก่อนสิมานี่ก่อนฮู้จักนี่ฝันเด้ฝันว่ามังนี่
ค่ะ
สมัยแต่ก่อนมังนี่ดีๆมันคือคือคือเป็นความฝันเห็นเด้
ค่ะ
ฝันมาแต่แต่ก่อนบอกย่าว่าตอนนี้เคยมาแล้วมังนี่ สามปีที่ผ่านมา
อืม
สามปีที่ผ่านมาราณีเคยฝันว่าตรงนั้นมี กุฏิหลวงพ่อตรงนั้นมีศาลาตรงนี้มี โบสถ์แล้วก็ มันจะออกจากป่านี่แล้วก็ไปทุ่งนาออกจากทุ่งนามันก็เป็นป่าออกจาก ทุ่งนาเป็นป่าออกจากป่าเป็นก็เป็นทุ่งนามันมีตั้งหลายรอบแล้วก็ ออกออกไปออกมาออกไปออกมามันก็จะเป็นศาลา
ค่ะ
ศาลากลางป่า ทีนี้ให้คนแก่แถวนี้เขาเดินไปดูเขาก็เหมือนที่ฝันจริงๆทีนี้เราทีนี้เราก็ไปไปมาเมื่อก็นี่เห็นไหม
อืม อ๋อค่ะ
เขาสร้างก็เหมือนที่เราฝัน
ค่ะ
เขาก็สร้างเหมือนที่เราฝันไว้ มันได้เหมือนเราฝัน ได้ดังใจที่ว่าเราฝันเพราะว่าตอนนั้นบอกย่าบอกปู่อยู่ว่า นี่ตรงนี้นะเคยเคยเคยฝันมาแล้วเคยฝันมาตั้งสามปีแล้วแต่ แต่ปกติเราก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเนาะ
ค่ะ
ไปไปมามาเราก็ไม่ไม่เจอความจริงก็บอกตรงนั้นมันเป็น แต่ก่อนมันไม่มีกุฏิมีอะไรเงี้ยเป็นป่าตรงนี้จะเป็นป่ารกหมดพากันมานอนอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ
พาลูกสาวมาด้วยตอนนั้นนะตอนมาครั้งแรกพาลูกสาวมาด้วย พาลูกสาวมาตอนนั้นลูกสาวมาโรงเรียนไม่จบ ก็พาลูกสาวมาด้วยอยู่กรุงเทพลูกสาวอยู่กรุงเทพ ก็รออยู่ปู่ก็ถามว่าแม่ราณีจะจะ ขึ้นรถตอนไหนจะขึ้นรถมานี่ตอนไหน ก็บอกปู่ว่ารอลูกสาวมาจากกรุงเทพก่อนถ้าลูกสาวมาถึงตอนไหนก็ขึ้นรถออกเวลานั่นเลย
ค่ะ
ทีนี้มาถึงมาถึงภูสิงห์นะรถที่ลูกสาวขี่มานะขึ้นมา มาถึงภูสิงห์รู้ไหมเป็นอะไรเกิดขึ้น มาถึงภูสิงห์รถขับไม่ไม่ไปเลยนะ
โอ
รถจอดอยู่เฉยๆยังไม่ถึงเวลาเขาไม่ให้ออกเลย
้ อืม โอ้
รถลูกสาวก็มาแม่หนูมาถึงตั้งนานแล้วแต่รถออกรถคันนั้นออกมาจากภูสิงห์ไม่ได้
โอ
ก็ให้มันนั่งอยู่แต่นั่งมันนั่งอยู่คนเดียวอ่ะ
้ ค่ะ
เออมันนั่งอยู่คนเดียวทีนี้ปูก็ถามโตไปทาง
อืม
เมลานีจะขึ้นรถมาหรือยังจะออกหรือยัง ยังจะปูเพราะว่าไอ้ ลูกสาวยังมาไม่ถึง แต่มันมาถึงภูสิงห์แล้วแต่มันยังมันมันมายังไม่ถึงโคกตาล
ค่ะ ค่ะ
เข้าภูสิงห์กับโคกตาลมันแค่แป๊บเดียวไม่กี่กิโลก็ถึง
ค่ะ
แต่มันมาค้างอยู่ที่ภูสิงห์
อื
ทีนี้ก็ว่าปู่กับย่าเขาไม่ห้ามมาเพราะว่ามันเกิดเหตุไงถ้าเรามาช่วงนั้น
ม อ๋อ ค่ะ
คือเราเดินทางไม่ปลอดภัย
โอ้
เขาก็ทำให้เรามาไม่ได้ไง
ค่ะ